อ่าตรงกับบททบทวนธรรมด้วยว่าอย่าโกรธที่จะต้องพิจารณาอย่างไร เราหรือใคร อ่าได้รับอะไร ผู้นั้นทำมาส่งเสริมมาเพ่งโทษถือสาดูถูกชิงชังไม่ให้อภัยสิ่งนั้นมานะเราหรือใครทำอะไร ผู้นั้นต้องไปรับผลจากการกระทำนั้น ทุกคนล้วนอยากสุขอยากสมบูรณ์ไม่มีใครอยากทุกข์อยากพร่อง ที่ยังทุกข์ยังพร่องเพราะไม่รู้หรือรู้แต่ยังทำไม่ได้ ไม่รู้เพราะมีวิบากกั้นอยู่ หรือรู้แต่ยังทำไม่ได้หรือเพียรเต็มที่แล้วแต่ยังมีวิบากร้ายกั้นอยู่ เราทำดีสุดแล้วพอใจทุกเรื่องให้ได้ แล้วเพียรทำดีต่อไปด้วยใจไร้ทุกข์เนี่ยก็ต้องทำอย่างเงี้ย นะ อันนี้คือเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วนะอยู่ใน บททบทวนธรรมข้อที่ยี่สิบเจ็ด นะ บททบทวนธรรมข้อที่ยี่สิบเจ็ด แล้วทำไมคนเราถึงไม่รู้ล่ะ เพราะถูกกิเลสครอบงำ ทำไมจึงถูกกิเลสครอบงำล่ะ เพราะเป็นธรรมชาติ นะที่ คนเกิดมาตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียวแล้วพัฒนามาเรื่อยๆจะไม่มีพลังสู้กิเลสได้ คลื่นแม่เหล็กแห่งชีวิตนี่จะไม่มีทางสู้กิเลสได้ จนกว่าจะได้พบพุทธะ และภาคเพียรปฏิบัติเคารพศรัทธาและภาคเพียรปฏิบัติเคารพศรัทธาได้ฟังความดี ได้พบได้เจอความดีคำสอนของพุทธะ แล้วได้เคารพศรัทธาแล้วก็ได้ภาคเพียรปฏิบัติ จึงจะพ้นจากการครอบงำของกิเลสได้นี่เป็นธรรมชาติของชีวิตทุกชีวิตตั้งแต่อุตุนิยามวัตถุและพลังงานสังเคราะห์กัน พอสังเคราะห์กันแล้วเนี่ย มาเป็นพีชนิยามมาเป็นพืช แล้วก็สังเคราะห์กันต่อมาเป็นจิตตนิยามพอเริ่มเป็นจิตตนิยามนี่แหละจะไม่มีพลังสู้กิเลส จิตตนิยามจะถูกกิเลสครอบงำ น่าเป็นสัตว์ จะไม่มีทางสู้กิเลสได้ชีวิตไหนก็ชีวิตไหนพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้แล้วเป็นธรรมชาติเลยว่าสู้กิเลสไม่ได้ ความรู้ธรรมดาที่อยู่ในโลกสู้กิเลสไม่ได้และกุศลไม่มากพอไม่มีทางได้พบพุทธะ นะเป็นสิ่งมีชีวิตมาใหม่ๆเป็นสัตว์เซลล์เดียวไปจนถึงสัตว์หลายเซลล์ ได้ทำความดีมากยังตั้งแต่เป็นสัตว์เซลล์เดียวได้ทำความดีมากยัง ความดียังไม่มากพอมันมีสองเรื่องนะ หนึ่งไม่มีพลังสู้กิเลสสองความดีไม่มากพอพบพุทธะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเกิดมาเป็นสัตว์เซลล์เดียวใหม่ๆจนไปถึงหลายเซลล์ ได้ทำความดีมากพอยัง ยัง เมื่อความดีไม่มากพอจะมีโอกาสพบพุทธะไหมไม่มี หรือพบจะมีโอกาสรู้ไหมไม่รู้ จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะว่าท่านเป็นพุทธะนะเผลอๆจะเป็นเชื้อโรคกินท่านเอาสิ ใช่ไหม ไม่มีทางรู้ได้เลย ไม่มีโอกาสจะพบท่าน หรือจะมีโอกาสพบเจอแบบมันฟุกๆไงก็แล้วแต่จะไม่มี จะไม่รู้ว่าท่านคือพุทธะคำว่าพบนี่ไม่รู้ว่าท่านคือพุทธะ เอาเมื่อไม่รู้ว่าท่านคือพุทธะเนี่ยเผลอๆเป็นเชื้อโรคจะกินท่านไหมล่ะกินท่านอีกต่างหากมีวิบากไหมล่ะก็มีวิบากสิเป็นจิตนิยามแล้วใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นโอ้ไปกินพุทธะเข้าก็มีวิบากเท่านั้นเอง อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความดีไม่มากพอที่จะได้พบพุทธะนะไม่ได้พบหรอกความดีไม่มากพอ ในขณะที่ความดีไม่มากพอที่จะได้พบพุทธะได้รู้จักพุทธะ ตอนนั้นจิตวิญญาณสู้กิเลสได้ไหม สู้ไม่ได้ไม่มีจิตวิญญาณใดที่สู้กิเลสได้ถ้าไม่ได้พบพุทธะ ไม่ได้พบความดีคำสอนของพุทธะไม่มีทางสู้กิเลสได้นี่เป็นสัจจะเลยมันเป็นความจริงอยู่อย่างนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว มันเป็นธรรมชาติทุกคนเหมือนกันหมดพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วตั้งแต่เกิดเป็นสัตว์เซลล์เดียวจะเป็นสัตว์หลายเซลล์ ถ้าความดียังไม่มากพอเนี่ยถูกกิเลสครอบงำอย่างเดียวแล้วไม่มีโอกาสจะพบพุทธะได้ และเป็นธรรมชาติที่เกิดมาจะต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ถูกกิเลสครอบงำก็ทำชั่วไปหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ทุกข์เกินทนทุกข์แสนสาหัสอ้าวหันกลับมาทำดีตามคนดีที่ทำให้ดูเป็นกัลยาณชนทำดีไปกิเลสไม่ได้ล้างได้องค์ประกอบดีๆกลับไปทำชั่วอีกทุกข์ทรมานแสนสาหัสกลับมาทำดีอีกวนกลับไปทำชั่วอีกอยู่อย่างนี้อย่างนี้ชั่วกับชั่วกัน จนทำความดีได้มากพอแล้วก็มีพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ตั้งจิตมาบำเพ็ญ ทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายทำความดีมากพอแล้วจะได้มาเจอได้มาพบมาเจอความดีคำสอน องค์ประกอบของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ คราวนี้พอได้พบได้เจอนี่แหละจะเริ่มเข้าใจเพราะความดีมากพอจะเริ่มเข้าใจ เริ่มเคารพศรัทธาเริ่มเข้าใจเริ่มเคารพศรัทธาเริ่มปฏิบัติได้เป็นลำดับลำดับ โอ้โหถ้าเราเข้าใจความจริงอันนี้เนี่ยเราจะไม่แปลกใจเลยนะ เราจะไม่แปลกใจเลยในความวนเวียนที่อยู่ในโลก พอเข้าใจอย่างนี้เราก็จะรู้เลยทุกท่านนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ท่านถึงตรัสว่าการเกิดเป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์จะต้องถูกกิเลสครอบงำ เพราะสัจจะเป็นเช่นนี้นี่จะต้องไปถือสาไหม เข้าใจความจริงขนาดนี้นี่ว่าเขาต้องทุกข์แน่ๆ ทุกชีวิตต้องทุกข์แน่ๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราและเธอเราและเธอวนเวียนอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหาทำตามกิเลสตัณหาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เราและเธอเราและเธอ เหมือนกันหมด ต้องทุกข์ทรมานเหมือนกันหมด จนทำความดีมากๆได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมจึงจะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้ เข้าใจความจริงอย่างนี้อยากจะถือสาใครไหมถามจริง มันไม่น่าถือสาใครเลยเนาะ มันไม่น่าโกรธเกลียดใครเลยมันไม่น่าถือสาใครเลยที่เขาทำไม่ดีนะ เขาทำไม่ดีทางกายทางวาจาทางใจอ่ะ ทำไม่ดีไม่ถูกเนี่ย มันจะไปถือสาใครล่ะใครจะอยากผิดอย่างนั้นน่ะ ถ้ารู้ความจริงไม่มีใครผิดหรอกแต่จะเป็นไปได้ไหมที่เกิดมาเป็นสัตว์เซลล์เดียวขึ้นมาแล้วจะรู้ความจริงทันทีเป็นไปได้ไหม ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเป็นสัจจะเลย เป็นธรรมชาติเลยถูกสาปไว้อย่างนี้เลย มันจะอ่อนแออย่างเงี้ย เป็นธรรมชาติเลยจะอ่อนแออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะไปถือสาใครไม่ได้เลยเป็นธรรมชาติที่ทุกคนต้องทุกข์แบบนี้ต้องโง่แบบนี้ต้องทุกข์แบบนี้ ต้องไม่รู้ต้องหลงผิด ถูกกิเลสครอบงำ ไม่มีทางพบพุทธะได้จนกว่าจะทำความดีมากพอ ดีมากพอจึงจะได้พบพุทธะจึงจะมีพลังที่จะชำระกิเลสได้ทีนี้ชำระชั่วชำระทุกข์ได้มีความรู้ที่ถูกต้องถูกตรงและชำระชั่วชำระทุกข์ได้แล้วไปเป็นลำดับลำดับไม่ใช่ง่ายๆด้วยต้องไปเป็นลำดับลำดับลำดับเลยจึงจะไม่แพ้กิเลสอีก จะอยู่ต่อก็อยู่ได้ ช่วยคนโดยไม่แพ้กิเลสอีก ถึงกระนั้นกลับมาเกิดอีกยังต้องถูกวิบากเก่าครอบงำด้วยเลยวิบากเก่าวิบากสิบเอ็ดประการเก่าต้องครอบงำระยะหนึ่ง จึงจะรู้ตัว ที่เรียกว่าลิงลมอมข้าวพองนั่นแหละ ต้องถูกครอบงำไประยะหนึ่งเลย กิเลสเก่าครอบงำก็ต้องทำตามสังคมไป หลงไปตามนั้น ถึงจะรู้ตัว ถึงที่สุดแล้วถึงจะปรินิพพานถ้าไม่จะไม่อยู่ก็ปรินิพพานได้ไม่ต้องโง่อีกทุกข์อีกศูนย์เลย แต่แต่ไม่ปรินิพพานก็อยู่ช่วยคนก็ ยังต้องมีทุกข์ อยู่บ้างทุรถะทรถะต่างๆนะก็ต้องมีอยู่บ้างแต่ใจไร้ทุกข์เท่านั้นเอง นะอย่างนี้เป็นต้นนะสัจจะเป็นเช่นนี้ โอ้ถ้าเราเข้าใจอันนี้ชัดๆเราจะไม่ถือสาเลยนี่คือเมตตาในส่วนด้อย คนเรามีส่วนด้อยอย่างนี้ที่ต้องเมตตากันจริงๆต้องเห็นใจกัน นะเข้าใจเห็นใจแล้วก็จะไม่ถือสา เข้าใจเห็นใจเข้าใจชัดๆว่าความจริงคืออะไรความจริงทุกชีวิตต้องหลงอยู่ในกิเลสก็ต้องทำชั่วหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ นี่คือความจริงที่ต้องเข้าใจเห็นใจเลย อื่นจากนี้ไม่มี การเกิดเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าตรัส ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ข้อที่สี่การเกิดเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์ ทุกข์อย่างนี้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ท่านจึงบอกว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายจึงต้องเห็นใจกันเข้าใจเห็นใจแล้วก็ไม่ถือสาแล้ว ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือเลยให้ขึ้นมาเจริญขึ้นเลยช่วยไม่ได้ก็ยังต้องช่วยช่วยทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขานี่คือความเมตตากรุณาจริงๆเลย ความเมตตากรุณาความอนุเคราะห์ ในสรรพสัตว์ทั้งปวง ผู้ใดที่เราสามารถบอกสอนได้โดยตรงเราก็บอกสอนได้โดยตรงหรือจัดองค์ประกอบให้พ้นทุกข์ได้ก็ทำเลยผู้ใดที่เรายังบอกสอนไม่ได้ตอนนั้น ก็ จัดสรรองค์ประกอบที่ดีทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปให้บันทึกไว้ในจิต ให้บันทึกไว้ในจิตแล้ววันใดวันหนึ่งที่ทุกข์เกินทนก็จะ หันกลับมาทำดี จนดีมากจะได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมแล้วก็พ้นทุกข์ในที่สุดทุกคนก็เหมือนกันหมดไปเป็นลำดับลำดับอย่างเงี้ย แล้วอย่าไปถือสาใคร ขนาดว่ามาพบพุทธานี่มันจะบรรลุธรรมพรวดพรวดพรวดเลยไหมล่ะ ไม่หรอกก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าไปเดี๋ยวก็เจอวิบากสิบเอ็ดประการที่พลาดทำมาก็มาขวางอีกแล้วก็ต้องอดทนรอคอยให้อภัยตัวเองและผู้อื่นทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ จนกว่าพลังความดีหนึ่งรับวิบากชุดนี้แล้วมันจะหมดไปกับความดีจะดันออกไปเพื่อจะได้ก้าวขึ้นไปอีกก้าวขึ้นไปอีก จะได้ก้าวขึ้นไปอีกเป็นลำดับลำดับลำดับก้าวขึ้นไปอีกก็วิบากสิบเอ็ดประการแทรกอีกเป็นระยะระยะโอ้โหเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่ง่ายๆนะ ขวางเป็นระยะระยะนะมารมารนี่ละมาร ขวางเป็นระยะระยะเลยนะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเลยนะไม่ใช่ง่ายเลย เออไม่รู้จะถือสากันทำไมเนาะ น่าสงสารกันทุกคนเลยเนาะ น่าสงสารกันทุกคนทั้งนั้นแหละใครยังมีชีวิตอยู่อ่ะ ถูกกิเลสครอบงำพลาดทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ทั้งนั้นนะ ถูกวิบากสิบเอ็ดประการครอบงำทั้งนั้นนะน่าสงสารทั้งนั้นนะ แม้แต่ผู้ที่บรรลุธรรมเรายังน่าสงสารเลยเชื่อไหม พ้นทุกข์เรายังน่าสงสารเลยเนาะ โอ้ยต้องมาเหน็ดมาเหนื่อยกับคนยังไม่พ้นทุกข์เนาะก็น่าสงสารท่านเนาะไม่สงสารท่านเลยไงฮะ สงสารท่านบ้างสิ ผู้ที่พ้นทุกข์เรายังน่าสงสารเลยจะบอกให้โอ้ท่านก็ต้องมาเหน็ดมาเหนื่อยกับพวกยังไม่พ้นทุกข์เนาะ แต่ที่จะปรินิพพานไปสบายๆเนาะยังน่าเห็นใจเลยใช่ไหม เออจะไม่ว่าไม่สงสารก็ได้เอาเห็นใจก็ได้เอา ก็เดียวกันนั่นแหละเห็นใจสงสารนะโอ้น่าเห็นใจท่านเนาะ นะ ต้องมาเหนื่อยกับพวกไม่พ้นทุกข์นี่เนาะนะ แต่พวกไม่พ้นทุกข์ก็น่าสงสารกว่าเนาะเพราะว่ายังไม่พ้นทุกข์ ผู้ที่ไม่พ้นทุกข์ด้วยกันก็น่าสงสารด้วยกันเนาะเนาะเออยังไม่พ้นทุกข์ขนาดท่านที่พ้นทุกข์แล้วก็ น่าสงสารท่านเหมือนกันนะมันเหนื่อยกับคนยังไม่พ้นทุกข์ เห็นไหมล่ะคนทุกคนน่ะน่าสงสารทั้งนั้นในโลกใช่ไหม น่าเห็นใจทั้งนั้นน่าปรารถนาดีต่อกันทั้งนั้น